จากที่ไปเป็นวิทยากรให้กับองค์กรแห่งหนึ่งนะครับ ได้ขอคำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการประเมิน ระดับ skill ของพนักงานตามแนวของ Skill Matrix นะครับ แต่ไม่ได้ประเมิน Skill Matrix จากตัวของ skill โดยตรงเลยนะครับ แต่เป็นการประเมินว่าเมื่อจบการอบรมหลักสูตรหนึ่งใดแล้วเนี่ยนะครับ แล้วพนักงานเนี่ย จะมีทักษะที่ระดับใด โดยใช้สัญลักษณ์ของ Skill Matrix เลยครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามผมว่าผมมีความเห็นยังไง ผมตอบไปว่า ผมว่ามันคนละเรื่องนะ คืออย่างนี้ครับ ขออธิบายสักนิดหนึ่งนะ สมมุติว่าท่านอบรมพนักงานในหลักสูตรใดก็แล้วแต่ สมมุติเป็นหลักสูตร in-house training ก็แล้วกันนะครับ เชิญวิทยากรมาอบรมนะครับ หรืออาจจะเป็นหลักสูตร internal training ที่มีวิทยากรภายในจัดการอบรมนะครับ แล้วท่านต้องการที่จะประเมิน skill matrix อันดับแรกท่านต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เมื่ออบรมหลักสูตร in-house training นั้นแล้วนะครับ หรืออบรม internal training หลักสูตรหนึ่งใดนั้นแล้วเนี่ย เราคาดหวังว่าพนักงานจะเกิดทักษะอะไรเสียก่อนนะครับ เอาใหม่นะครับ เมื่ออบรมหลักสูตร in-house training นั้นแล้ว สมมติเชิญวิทยากรภายนอกมา หรืออบรม internal training โดยมีวิทยากรภายใน อบรมเสร็จแล้วเนี่ย ท่านต้องคาดหวังก่อนว่ามันจะเกิดทักษะอะไรออกมานะครับ และทักษะอะไรนั้นน่ะ มันเอาไปใช้ในการทำ skill matrix ต่อ สมมติท่านต้องการประเมินตาม skill matrix นะครับ แต่มันมีปัญหาสิ ไอ้แนวทาง skill matrix เนี่ย มันจะต้องมีการกำหนด ระดับทักษะ ตามแนว skill matrix ระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม ระดับสี่ คำถามคือหลังจากการอบรมไปแล้วเนี่ย ท่านจะรู้ได้ยังไงว่าพนักงานมี skill ระดับหนึ่งครับ ท่านต้องประเมินถูกต้องไหมครับ คำถามคือท่านจะประเมินอะไร หลังจากเสร็จอบรมมาแล้วน่ะ ไม่ว่าจะมีการทดสอบหรือประเมินความรู้ทดสอบทักษะอะไรก็แล้วแต่นะ เราจะประเมินอะไร จึงจะเห็นพนักงานมี skill ที่ระดับหนึ่ง คราวนี้มันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของอะไรฮะ มันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของ proficiency ของ skill matrix นะครับ ไอ้ proficiency หมายถึงอะไร proficiency มันหมายถึงว่าไอ้ทักษะหนึ่งใดนั้นที่เราต้องการประเมินเนี่ย พนักงานจะต้องสามารถปฏิบัติในทักษะนั้นได้เพียงไหนขนาดไหน โอเคไหมครับ พนักงานจะต้องสามารถปฏิบัติตามทักษะนั้นได้เพียงไหนขนาดไหน คราวนี้เราจัดการอบรมเนาะ พออบรมเสร็จปุ๊บเราจะประเมินความรู้ของพนักงาน พอจะประเมินความรู้พนักงานเนี่ย ความรู้มันก็แค่เป็นส่วนหนึ่งของ skill นะ การที่คนหนึ่งจะมี skill มันอาจจะมีความรู้หลายสิ่งหลายอย่างประกอบกัน แต่มันต้องลงมือปฏิบัตินะครับ คนน่ะ มันจะมี skill มันต้องลงมือปฏิบัติ เอาล่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆกันแล้วกันเนาะ เราอยากจะรู้ว่าขับรถเป็นหรือเปล่าอ่ะ ท่านก็ต้องลองขับรถดูจึงจะเห็นไง ถ้าเราจะดูว่าขับรถเป็นหรือเปล่า โดยดูว่าตกลงพนักงาน หรือว่าคนคนหนึ่งเนี่ยรู้กฎจราจรหรือไม่ ผมว่าไม่ใช่นะ การรู้กฎจราจรเนี่ย มันคือเรื่องของความรู้ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีสำหรับการขับรถ แต่เมื่อไรก็แล้วแต่ที่ขับรถเนี่ย มันเป็นเรื่องของการปฏิบัติจริงไหมล่ะ แปลว่าถ้าท่านต้องการจะประเมินระดับทักษะ หลังจากอบรมมาแล้วตามแนว Skill Matrix เนี่ย ท่านต้องกำหนดให้ชัดก่อนว่าหลังจากอบรมมาแล้วนานแค่ไหน พนักงานจึงจะมีทักษะระดับหนึ่ง นานแค่ไหนพนักงานจะมีทักษะระดับสอง นานแค่ไหนจะมีพนักงานทักษะระดับสาม นานแค่ไหนจะมีพนักงาน พนักงานจะมีทักษะระดับสี่จริงไหมครับ และพนักงานน่ะจะมีทักษะระดับไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ proficiency ของ Skill Matrix ที่ท่านกำหนด โอเคไหมครับ อ่ายกตัวอย่างนะ สมมติว่าเราจะประเมินทักษะของพนักงานที่ระดับสี่ มันมีคำถามว่า พอพนักงานอบรมทักความรู้เรื่องหนึ่ง หลักสูตรเรื่องหนึ่งก็แล้วกัน หลักสูตรหนึ่ง จะเป็น in-house training หรือ internal training ก็แล้วแต่เนี่ย พนักงานจะสามารถเอาสิ่งที่ได้อบรมเนี่ยไปสอนคนอื่นได้ขนาดนั้นน่ะ ขนาดที่สอนคนอื่นได้ตอนไหนฮะหนึ่งเดือนผ่านไป สองเดือนผ่านไป สามเดือนผ่านไป สี่เดือนผ่านไป บางคนเป็นปี ยังไปอบรมถ่ายทอดความรู้คนอื่นไม่ได้เลย ถ่ายทอดทักษะหรือประสบการณ์ของตนเองแก่คนอื่นไม่ได้เลย ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ท่านน่ะจะเอาการอบรม แล้วมีการประเมิน เรียกง่ายๆก็คือประเมินหลังการอบรมเนี่ยมาประเมิน Skill Matrix ต่อหนึ่งท่านต้องชัดเจนก่อนว่าหลักสูตรอบรมนั่นน่ะเมื่ออบรมเสร็จมีการฝึกปฏิบัติหรือไม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิดทักษะอะไร มันไม่ใช่มีความรู้อะไรนะครับ มันจะเกิดทักษะอะไร เกิดทักษะอะไรขึ้นมานะครับ แน่นอนทักษะมันต้องมีความรู้ประกอบด้วยอยู่แล้วแหละโอเคไหมครับ เหมือนที่อธิบายไป พอเรารู้แล้วว่าจะเกิดทักษะอะไรเอาล่ะ ทักษะระดับหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดช่วงไหนครับ หลังการอบรมมาหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน ทักษะระดับสองจะเกิดช่วงไหนครับ ทักษะระดับสามจะเกิดช่วงไหน ทักษะระดับสี่ที่สามารถสอนคนอื่นเขาได้เนี่ยจะเกิดช่วงไหนแล้วจะต้องสอนเรื่องอะไรบ้าง จึงจะถือว่ามีทักษะระดับสี่เนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ ดังนั้น in the long run เนี่ยนะครับ มันคงจะต้องมีการวางแผนสักนิดนึงว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่จะมีการประเมินระดับทักษะของพนักงานตามแนว Skill Matrix หลังจากที่พนักงานอบรมในหลักสูตรหนึ่งใดแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเป็นอย่างไร แต่เอาละถ้าจะง่ายขึ้นเนี่ยอบรม โอ เจ ที ไหม ถ้าอบรม โอ เจ ที นี่ง่ายขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าพออบรม โอ เจ ที เสร็จปุ๊บเนี่ยเราพอจะประเมินได้เนาะว่าพนักงานจะมี skill ระดับสาม skill ระดับสอง skill ระดับหนึ่งหรือยัง แต่มันไม่ใช่อบรมครั้งเดียวเนี่ยสอนเรื่องเดียวแล้วมันจบ มันจะมีทักษะที่ระดับสามตามแนว Skill Matrix เสียหน่อยนะครับ อย่าลืมนะครับว่า Skill Matrix เนี่ยมันจะมีทักษะระดับไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ Proficiency Level เขียนไว้ว่าจะต้องทำอะไรนั้นได้ขนาดไหน ทวนนิดนึง อะไรนั้นก็คือขอบข่ายทักษะนั่นแหละ มันจะสามารถทำได้ขนาดไหนนะครับ ซึ่งจะต้องมากำหนดนะครับ ผมก็บอกกับองค์กรว่าเอางี้นะ ถ้าเกิดสมมติว่าท่านต้องการจะหารือเรื่องพวกนี้ผมยินดีนะครับ ส่งอีเมลไปให้ผม เดี๋ยวผมจะช่วยออกแบบจะช่วยให้คำแนะนำนะครับ แต่ผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์เนาะ ก็เลยหยิบมาคุยใน YouTube เนี่ย ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับหลาย ๆ ท่านถ้าสนใจที่จะลองทำเรื่องแบบนี้นะครับ คือหลังประเมินเสร็จแล้วเนี่ย หลังประเมินอบรมนะหลังอบรมเสร็จแล้วเนี่ยท่านต้องการที่จะประเมินวัดระดับทักษะของพนักงานหลังการอบรมด้วยแนว Skill Matrix นะครับยินดีเลยนะครับ ส่งอีเมลมานะครับ สอบถามปรึกษาหารือกันนะครับ ผมคิดว่าจากประสบการณ์ความรู้ที่พอมีอยู่บ้างเนี่ยนะครับ ก็น่าจะให้ไกด์ให้ไอเดียอะไรบางอย่างกับท่าน เพื่อเอาไปคิดต่อยอดเพื่อประโยชน์ขององค์กรของท่านเองครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง เอช อาร์ Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ